จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของหนุ่มหล่อนักแสดงสุดฮอตมายภาคภูมิที่ได้ถูกจัดขึ้นในวันที่ แปด มิถุนายน
ที่ ยู โอ บี Live กับคอนเสิร์ต Authentic Mile First Solo Concert เลยว่างานนี้พี่มายของแฟนๆ
ออ บอก
จัดเต็มความสนุกเปิดความเป็นตัวตนของตัวเองสุดๆ ในด้านคนดนตรีค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งแรกทั้งทีก็ขอจัดใหญ่จัดเต็ม แสงสีเสียงสุดอลังการ ใส่ไม่ยั้งครบทุกรสให้สมกับชื่อมายภาคภูมิ โดยงานนี้ได้แบ่งความสนุกและโชว์ ความเป็นตัวตนของมายออกถึง สาม part ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก exotic และ erotic ส่วนแขกรับเชิญสุดพิเศษก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสุดเสียงค่ะเปิดตัวด้วยแขกรับเชิญสุดเท่อย่างเจษ
ค่ะ
เจษพิพัฒน์น้องใหม่ของค่ายต่อด้วยพงษ์พงศกรกับเบสคู่ใจโชว์
ต่อ
skill ด้านดนตรี และแน่นอนว่าคู่จิ้นคู่ partner อย่างอาโป ที่ออกมาเซอร์ไพรส์ร้องเพลง รักแรกพบด้วยกันกับวงแบบฟินๆ
เพิ่ม
ความมันด้วยศิลปินแนวหน้าของประเทศไทยอย่างน้อยวงพลูค่ะ
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ก็คือไอดอลสาวดาวรุ่งที่ดังมากๆในโลกโซเชียลตอนนี้อย่างน้องหมีเนย ที่ออกมาเซอร์ไพรส์คนดู พร้อมเต้นเพลงติดฝนกับแฟนคลับผู้โชคดีของพี่มายค่ะจากนี้ยังมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญก็คือกระแตได้ประกาศเป็นศิลปินหญิงคนแรกของค่าย
นอก ที่
Be On Cloud อย่างเป็นทางการอีกด้วยค่ะ
ได้ไปเลยพี่
อ้าวแต่เต็มที่ไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าให้ฟังทุกที่ที่พี่เดินไป
ไม่ ครับ ครับ
ไม่ว่าพี่เดินไปไหนแต่ปอจะเดินแล้วเล่าไปเรื่อย
ครับผมไม่เป็นไรวันนี้มึงจ่ายค่าห้องเองนะไม่เป็นไรครับวันนี้ได้ถึงได้ได้ถึงดึกอยู่ครับ
ๆเออโอเค
ครับ
เฮ้ยแต่ทุกคนตรงนี้เขาตั้งใจมามากเลยนะ
ครับ
อืมถ้างั้นนี่ต้องบอกว่าพี่มายมีอีกหลายโชว์มาก เดี๋ยวพี่มายขออนุญาตเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ครับ
ตรง เดินเดินไปอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเขามองขนาดนี้มาถ่ายรูปกันก่อนเนี่ย
โอเค
เขาเขามองว่าพี่คงไม่กลัวแบบทิ้งอะ
ก็เขาถามกันว่าแบบตอนนี้แบบว่าความฝันคืออะไรเพราะพี่มายเขาได้ทำตามความฝันแล้วไง
อืม ครับ
มาเล่นคอนเสิร์ตเออรักดนตรีอะ
อืม
ผมว่าทำตามความฝันเหมือนกันคือ คือการไว้หนวดแค่ครับ
นี่มันหนวดแมวถูกไหม
อันนี้หนวดแมว
เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ใช่เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่
ได้ไหม ครับ ลอง test หน่อยได้ไหม
พี่เจตอ่ะเมื่อกี้คุยข้างหลัง
ครับ
เป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ให้ที่ฉันเป็น รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ที่ฉัน เป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ที่ฉันต้องจากวันแล้วหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง ขอเสียงดังๆอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งให้ Trio Band Apo หน่อยครับ จริงๆแล้วเนี่ย รักแรกพบเป็นเพลงที่ความหมายดีใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเพลงที่อยู่ในใจใครหลายคนใช่ไหม พี่เลยเลือกเพลงนี้มาร้องให้ฟังครับ ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามเนาะ ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงาม เหมือนเพลงนี้ ถ้าเปรียบความรักเหมือนดอกกุหลาบสีเขียวเนี่ย ตอนที่ดอกกุหลาบมันสวยอยู่ ควรจะชื่นชมมันใช่ไหมครับ แต่ถ้าบังเอิญบังเอิญว่า มีวันไหน
ครับ และพี่มายก็มีความสุขเหลือเกินนะ ที่เล่นดนตรีให้คนที่เขารักฟัง แล้วทุกคนในฮอลล์นี้ก็รักเขา แล้วก็
ครับ
โปดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก ที่ได้เห็นพี่มาย ถึงความฝันนั้น
ขอบคุณมากๆครับ โอเค
อ่า
น้อยก็บางทีอยากแสดงหนังแบบเหมือนของคุณ
อ่ะพี่ปอน พี่ปอน
น้อยก็ หลายคนก็ทราบว่าน้อยก็ น้อยก็เต้นแบบบัลเล่ต์เก่งใช่ไหมฮะ
อ่า
เสียงน้อยก็สูงสูงมากนุ่มนุ่มมากแบบเพราะใช่ไหมฮะเสียงน้อยนะฮะ แล้วก็น้อยชอบตกแต่งบ้านด้วย
โอ้
แต่น้อยเป็นคนที่แต่ว่าในสุดท้าย
ครับ
คนชอบชอบชวนน้อยมาเล่นหนัง นักเลงหนังอันธพาลหนังโจรไม่รู้ทำไม หนังโรคจิต แต่น้อยมีความนุ่มนวลนะฮะ
ครับ
ในวันหนึ่งเราอาจจะ เล่นด้วยกัน
ครับ
ไม่เล่นเป็นพ่อพ่อลูกไม่เอานะ
แมวเป็นพ่อเป็น
แต่เป็นเป็นเรื่องใหม่ๆที่แบบมีความลึกหน่อยในใน universe นี้ของ everyone
เป็นเพื่อนกันเลยแหละครับเล่นเป็นเพื่อนกันอย่างนี้อ่ะไหนลองลองสมมติ
ได้ได้
casting เพื่อน casting เพื่อน
โอเค casting
อ่ะบทอะไรดีพี่น้อย
เอ่อ
พี่น้อยอยากเล่นบทอะไรสมมติว่า ขอบคุณครับ
พี่ครับ <laughs> ผม ผม ผมผ่านมาก็อาจจะแบบพี่พี่ครับผม ผ่านชีวิตมาเยอะแยะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดีกับเอ่อ โอเคโอเคโอเคเออเดี๋ยวต้องคิดเรื่องคิดเริ่มคิดคิดนะฮะ มายก็เล่นบทอย่างน้อยนะฮะมายก็เป็นแบบ มายก็มาหาน้อยแบบ พี่ พี่ผมสับสนมากในเรื่องเออ เออ จะเลือกใครดีระหว่างสองคนนี้ แล้วพี่ ผมจะทำยังไงดี ในประสบการณ์ของพี่ที่ผ่านมาเหมือนที่ผมผ่านมา
โอเค
โอเคโอเค
ลองดู ผมโกรธตัวเองมากเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเลือกไม่ได้
อืม
จะพี่มนต์
อืม
หรือกรวี ทั้งสองคน ช่างงดงาม ผมขอปรึกษาพี่ได้ไหมครับในฐานะที่พี่หลายใจมาก่อน
อยู่ที่ได้รู้ อยู่ที่รักมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน สุขก็เก็บไว้ ว่าความทุกข์คงตามมาอีกไม่ไกล จะได้รับความจริงที่ต้องเจ็บปวดไว้ รักหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ทุกคนบอกหนึ่งสองสาม พร้อมไหม ทุกคนบอกหนึ่งสองสามเราจะเราจะกระโดดนะฮะ หนึ่ง
โอเค เดี๋ยวจะลงไปจับมือ เดี๋ยวจะลงไปจับมือ ไม่ได้ยิน เหลือเวลาใช่ไหมครับ ทีมงานถ้าจะหมดกระแทกมาในหูเลยนะครับ อันนี้นานๆทีได้เจอแฟนๆเยอะขนาดนี้ โอเค ว่าไงนะครับ Oh no, this way. Oh no, this way. Sorry, my fault. This way. This hand. โอเค ชื่ออะไรคะ อะไรนะเดี๋ยวกระซิบก็ได้ ถ้าพูดไม่ไม่ได้กระซิบกระซิบ แม่เธอมันร้าย เธอมันร้าย รู้ไหมเขากระซิบว่าอะไร ของไมค์ค่ะ เธอมันร้ายจริง ไหนไหนไหน เอาจริงๆชื่ออะไรคะขออีกทีหนึ่ง <laughs> น้องเนย น้องเนย โอเค ขอเสียงน้องเนยดังๆทีหนึ่งได้ไหมครับ ครับผม น้องเนยมีอะไรมาในกระเป๋าครับเนี่ย ขออนุญาตดูได้ไหม ยี่สิบ โอ้ย ชีวิตกูเจอถึงทั้งชีวิตเลย โอเค เดี๋ยวพี่ให้สองร้อยเลย ขอดูนิดนึง ว่ามีอะไรเนี่ย อ๋อ merchandise แป๊บนึงนะ อ่ะเอาตัวอย่าง merchandise มาหนึ่งอัน มีใครมีแล้วบ้างครับ
เสื้อเสื้อเสื้อ แป๊บนึงเอียค่อยทำเอาเสื้อมาก่อนได้ไหมครับ
การได้เจอกันมีความหมายมากๆจริงขอบคุณจากหัวใจครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ